หน้าตาก็ล้อรอเนาะ
<laughs> ขอบคุณครับยาย
<laughs>
<laughs> นี่ได้น้อยกว่าเมื่อวานนะไม่ต้องไหว้ผมยาย
ขอให้รวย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 
ครับ
ขอให้รวยใจเจ็บให้ไข้เลยลูกเอ้ย้
โอ ครับ ครับ
เจ็บให้ไข้อย่าให้จน
ครับ ขอบคุณพรที่ให้ยายให้มาผมประกันเนี่ยก็ขอให้ย้อนกลับไปหายายเหมือนเดิมครับผม อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องพามายามเราครับผม เหมือนฝนจะตกเลยครับ ฝนตกรินๆครับผม มาดูกัน เหมือนจะมีปลาเข้าครับ แม่นบ่ละ มันดันไปนู่นนะกระแทกไปนู่นพี่น้อง เหมือนจะมีปลาเข้า ใช่หรือเปล่า โอ้ เข้าคู่เข้าคู่ เข้าคู่ครับผม คือดันไปแห้งเถอะ กี่ตัว โอ้โอ้บุ้ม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  ฝนตกลิน ฝนตกลินพี่น้อง สวบไม่แห้งก็พอยัก โอ้พูดนะเสียงในหล่อฟังฝุ่นนะพี่น้อง ของพี่ยาครับผม อู้ ถุงปลาเป็นเหตุไม่ได้เอามาอีกแล้ว หนึ่งสอง สองตัวโคตรใหญ่เลยครับ โอ้โหหลังนี้ เขาดีเถอะวะ หมานๆครับผมครับผมพี่น้องกราบสวัสดีครับนี่ก็เป็นผลงานของเราสองตัวใหญ่ๆครับผมพี่น้อง โอ้ย ใส่โลบวกครับ ปลาเขาไม่ได้เอามา น่าจะเอากลับทั้งรอบแล้วครับผมพี่น้อง โอเคครับผม หมานๆ หลังเดียว เดี๋ยวไปชั่งปลาที่บ้านกันครับ
หมดแล้วเป็นกาก็ไม่รู้เนี่ย
เดี๋ยวปลาให้ วันนี้ เดี๋ยวผมมาใส่ถุงให้นี่ก็มาเจอยายเหมือนเดิมครับ
นะ
มาเจอยายเหมือนเดิมยายมาหาปลา
จ้ะ
ก็มาเจอยายแล้วก็เลยได้ปลาช่อน
มาทุกวันแหละ
ก็เลย
อย่างนี้จ้ะ
แบ่งให้ยายเหมือนเดิมครับผม
<laughs>
ครับผมพี่น้องก็เหมือนเดิมได้สองตัวตัวใหญ่ด้วย ก็มาเจอยายพอดียายแกก็มาตกปลาเหมือนเดิม มาช้อนหาปลาเหมือนเดิมยายได้ไหมกุ้งอ่ะ
เนี่ยมันไม่ค่อยติด
ไม่ค่อยติด
นาย
มีเฉพาะหอย นี่ครับผม นี่ ให้ยาย
พอแล้วพอแล้ว
มัด สองตัวเลย
อุ้ย
มัดให้ดีนะ
นาย โอ้ยนายจะได้เอาไปให้ครอบครัวกิน
ผมก็ มีพอได้กินอยู่ยายให้ยายนั่นแหละ ยายไปกินดีกว่า ยายไม่ค่อยได้ปลา
โอ้ เมื่อวานได้8 ตัวก็กลับบ้านแล้ว
แต่8 ตัว
จ้ะ นิน
โอ้โห เมื่อยายบอกว่าได้ 8 ตัว
แต่ พยายามมาเมื่อวาน
วันนี้ได้น้อยกว่าเมื่อวานนะ
จ้ะ
วันนี้ได้2 ตัว แต่ตัวใหญ่
โอ้โห
เมื่อวานยายได้ 8ตัว
นายไม่ต้องเอาไปให้ยายหรอก
ให้ยายแล้ว
นายเอาไปเถอะ
แบ่งกันไปกินยายผมได้เรื่อยๆอยู่แล้วครับ อายุ81 ปี อ่ะครับผม ยายเอา วันนี้ได้น้อยกว่าเมื่อวานนะไม่ต้องไหว้ผมยาย
ขอให้รวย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 
ครับ
ขอให้รวยจะให้เจ็บให้ไข้เลยลูกเอ้ย้
โอ ครับ ครับ
เจ็บให้ไข้อย่าให้จน
ครับ ขอบคุณพรที่ให้ยายให้มาผมประกันเนี่ยก็ขอให้ย้อนกลับไปหายายเหมือนเดิมครับผม ขอยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ต้องให้คุ้มครองนายด้วย
ครับ
อ๋อหน้าตาก็ล้อหล่อเนาะ
ขอบคุณครับยาย
ลืมทุกวันแหละเดี๋ยวลืมสวิงก็เดี๋ยวลืมเบ็ด
ครับ มัดให้ดี
จ้าจ้าจ้าขอบใจมากเลยโอ้ขอให้เจริญเจริญพ่อคุณอย่าให้เจ็บให้ไข้เลย
ครับ ครับยาย
ให้ปลอดภัยทุกอย่าง
ครับ อะไรก็มองอยู่ใช่ยายหรือเปล่านะ กำลังกู้รอบอยู่เห็นกล้องรอบมอง
เดินมาคนเดียวแหละชอบหมาก่อนเพื่อนใช่ไหม
เลยสองกล้องมาต้องยายจริงๆครับ
ฉันไม่ชอบคนมากๆ